ไปก็พลัง
ได้ถึงแล้ว
ไป
จากมอชอมาอุ้ย
โอ้ กับปีนี้โอ้ย
เฮ้ยเป็นอุโมงค์เลย เฮ้ยไม่ใช่อุโมงค์ เออ
เดี๋ยวนะถ้าโทรศัพท์จะตกลงไป
บ๊ายบาย
ลาลากันเลย เออยังอยู่แล้ว
เฮ้ยแกถึงแล้วอ่ะ ไม่ใช่ไหมเนี่ย เออถึงรถเทพแล้วนะครับเนี่ย
เฮ้ยแกเต้ไม่ต้องกลัวข้างบนก็มี ATM
ไม่มันเอียงกันเราคิดไปเอง เอียงไหม
ไม่นะ
หรือทางขึ้นมันเอียง
ใช่ทำขึ้นมันลาด
อันนี้ตึก
ตอนนี้ก็มีแต่เราแล้ว
อยู่วัด
เราจะไปไหนคะ ต่อไปพวกเราจะไปบ้าน ที่ เดี๋ยวนะถ้าขึ้นไปแล้วมันติดสตรอเบอรี่ เดี๋ยวนะ ไอเอ บอกแล้วว่าอย่าโดนอย่าโดน มันมีต้นสนอยู่ในป่า
เราอยู่บนเมฆนะครับเนี่ย
เฮ้ยเห็นหมอกไหมเห็นหมอกไหม
เนี่ย
แกอันนี้ภูพิงนะแก
ตรงเนี้ยจะปีนนะ
อันนี้ภูพิงไม่แก ยังไม่ถึงนะแล้วก็ไปบ้านมอง
เฮ้ยแกกลับไปเอาเสื้อกันหนาวได้ป่ะ
เราต้องไปดอยปุย
อยากจะบอกว่าตรงนี้มันมา
ปูปิงอะไร
เออขึ้นไปดอยปุยนะครับเนี่ย ที่นี่พ
บ้านมง
ระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะคะ
ภูพัฒนาภูพิงคืออยู่บนฟ้า
อยู่บนฟ้า
โอ้ยตอนนั้น ดอยปุย เธอพี่ลืมเรื่องมีจ้าอ่าว แรงโน้มถ่วงมันดึงเราลงอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลย แกมาดึงเราลง อันนี้ที่เราเราสอง
โอ้ย รู้สึกหนักมากเลย แค่บิงก็บอกว่าทำไมเหมือนตัวเองมีน้ำหนักอย่างเงี้ย เห็นไหม
คือดอกไม้จริงที่เหมือนปลอมมาก ที่
เฮ้ยตัวนั้นก็อยากถ่ายรูปอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะแกตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูหินก่อน
เราอยู่บนสวรรค์จ้าเราอยู่บนฟ้าจ้า
นี่เขียนอะไรจากไหน
สวยไหมสวยไหม
เฮ้ย
กูจะไปฟ้องเขาอีก
น้ำ
สวยมากเลยอ่ะ จากภูพิงราชนิเวศ
พิงติดกับภูถังแล้ว
อ๋ออันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำ
ต้นสน
เห็นอ่างน้ำไม่เท่าไหร่ไม่เห็นไอ้เต้เลย ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่เต้อยู่นู่นไง
อันนั้นไม่ใช่เต้นะ
เอาเหรอไม่ใช่เต้เหรอ
5 องศาไม่ถึงนะ40 องศา เฮ้ย ชันมาก เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นบ้านเราดิ ไม่ใช่บ้านเราแหละ บ้านเราไม่มีดอย